พอนับถึงแล้วเป่าเทียนเลยนะฮะ
เป่าเทียนนะคะแล้วเราจะ
เป่าเทียนนะ
จุดพร้อมกันนะคะ
5 4 3 2 1 Happy birthday
5 4 3 2 1 Happy birthday นี่คือภาพแห่งความทรงจำนะคะดีๆอีกหนึ่งภาพนะคะของงานของเราในวันนี้ค่ะ
ครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับกับ ACTS Channel ของเรากับช่องคุณภาพที่มีทั้งละครดีๆรวมถึงศิลปินเก่งๆอยู่คับคั่งมากมายนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
เชิญทุกท่านบนเวทีตอนนี้นะครับเชิญเลยนะฮะ
ชิดกันเข้าไปนะคะ
ชิดกันนิดนึงขยับด้านหน้ายังว่างอยู่นะ
ชิดกันเข้าไปค่ะ
น้องๆผู้ชายเชิญด้านหน้านะครับ น้องๆผู้ชายด้านหน้าเลยครับ เอาละ เชิญพี่แอนตี้ด้านหน้าเหมือนกัน
ชิดกันเข้าไปนะคะ
ตัวสูงนะฮะคนสูงอยู่หน้าเลยนะครับ สวยหล่อสวยหล่อซับหน้ากันด้วยนะครับ
สำคัญด้วยดูแลกันนะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราขอดูแล เพื่อความดูดีสักเล็กน้อย
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะวันนี้นะคะพี่สื่อมวลชนมากันเยอะมากนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพแห่งความประทับใจนี้ไว้ด้วยกันกับการก้าวเข้าสู่ปีที่
ครับ
4 กับช่องบันเทิงของเราสำหรับคอละครถูกต้อง
ACTS Channel ถูกต้องนะครับเรายังคงสัญญาว่าจะผลิตรายการดีๆนะครับผลิตคุณภาพออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชมกัน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะก็คุณสามารถติดตามนะคะรายการแล้วก็ละครย้อนหลังได้ทางช่อง ACTS Channel ของเราด้วย
ครับผมรวมถึงความเพื่อนของเรา The Star ด้วย
ส่งเสียงได้นะคะ แม้จะเป็นกล้องภาพนิ่งแต่ส่งเสียงได้อ่ะกล้องนั้นด้วยค่ะ เย้ อ่ะอีกรูปค่ะอีกรูปกล้องใหญ่นะคะของคุณพี่สุดหล่อ1 2 3เย้
โอเค
ไม่ได้หายใจ
ตอน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะทานเค้กกันตอนหลังนะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องขออนุญาต
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับคุณบริษัทครับผมแล้วต่อไปครับขอเรียนเชิญ
ต่อไป ค่ะ
Sales and Marketing Director บริษัทชายหาดจำกัดมหาชนนะครับคุณธนารัตน์อุ่นเรือนครับผมจากผลิตภัณฑ์ตราเกษตรครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
ครับ
ชิดกันเข้าไปค่ะแต่ตอนนี้เรามีแขกคนพิเศษ
ครับผม
จาก AIS นะคะที่จะขึ้นมาถ่ายรูปนะคะกับน้องๆแล้วก็เหล่าบรรดาพิธีกรและนักแสดงของเราด้วย
ครับ
กิจกรรมของเราในวันนี้แล้วนะคะกับงานฉลองครบรอบ
ครับ
3 ปี ACTS Channel และก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 อย่างมั่นคงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยกิจกรรมของเราถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้ขอขอบคุณนะคะ
พี่นุ่นครับพี่นุ่นครับรู้สึกว่าเราจะได้ผู้โชคดีเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
อะไรคะ อะไรคะ อ๋อมีมาอีกใช่ไหมคะ
เราต้องเรียนเชิญในโอกาสนี้เลยนะครับผม
มาค่ะ
เชิญเลยนะครับ
อ๋อ ยิ้มไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแขกคนพิเศษนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณครับ
จาก AIS นะคะเอาละค่ะเราเดินทางมาถึงช่วง
เมื่อกี้ไม่มีใครเลยอะหันไปทางนี้ดิ ที่ก่อน